หากชายผู้ใดสามารถไขปัญหาของพระโปลชนกได้ ชายผู้นั้นได้ขึ้นครองพระราชสมบัติและได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาศรีวลีเทวี
ทำไมมะม่วงสองต้นนี้ ต้นหนึ่งไม่มีผล อีกต้นหนึ่งกลับมีผลเต็มต้น นี่เอง มรรคาแห่งบรมสุข
กว่า สี่ ปีนะครับคุณผู้ชมครับที่ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกนะฮะสำเร็จออกมาได้นะครับทีมงานผู้สร้างทีมพากย์ผู้กำกับนะครับหลายต่อหลายส่วนนะฮะร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยออกนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้ชมกันนะครับในวันเฉลิมฉลองนะฮะเรื่องราวดีๆของคนไทยทุกๆคนนั่นคือวันพ่อแห่งชาตินี้เองแหละนะครับและวันนี้รายการ APOP ของเรานะฮะได้รับเกียรติจากทีมผู้สร้างผู้กำกับแล้วก็นักพากย์นะฮะกับภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันพระมหาชนกอยู่ในรายการของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องต้อนรับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเทปพิเศษจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เราออกอากาศกันในวันดีๆวันที่คนไทยทั้งประเทศมีความสุขนะฮะในวันพ่อแห่งชาติกันวันนี้นะครับแล้วก็นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนนะทีมผู้ผลิตนะฮะสำหรับภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันนะครับ
บ ใช่ครับ ครับ จริงครับพี่ก๊อปปี้ ครับ อยากให้แต่ละท่านนะฮะแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันครับผม
อืม ครับผม ทำหน้าที่อะไรอย่างไรด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมเริ่มต้นจากใครก่อนดีครับ
เอา
พี่ออมก็ได้ครับ
ครับผมพี่ออมครับ
ค่ะเอ่อน้ำมนต์พงษ์วิไลนะคะเอ่อให้เสียงพากย์เป็นพระศิวลีเทวีค่ะ
พระศิวลีเทวีใช่ไหมฮะครับผมนะครับ
ค่ะ
พระสุชาวครับ
ครับสุเชาว์พงษ์วิไลครับ ให้เสียงมหาชนกภาคที่เป็นปู่ครับ
อืม
อ๋อครับผมนะฮะ
ครับผม
และด้านหลังนี่นะฮะถือว่ารับศึกหนักนิดนึงนะฮะกว่า
นี่ฮะ
สี่ ปีในการขยับแอนิเมชันนะครับนะฮะท่านนายก
<laughs> ครับผม อืม
นิติพัฒน์สมสมานครับ เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทยครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสองของโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับผมนะฮะทั้งสองท่านด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมเกรียงไกรสุพรสัตย์รังสีนะครับก็เป็นผู้ผู้กำกับร่วมนะครับแล้วก็ดูแลและบริหารโครงการครับ
ครับผมท่าน
ครับ
ครับ
สุดท้ายฮะ
ครับชื่อนพธรรมวานิชนะครับก็ร่วมกำกับแล้วก็บริหารโครงการร่วมกันมีทั้งหมดสามท่านนะครับวันนี้
ครับ สามท่านครับผมนะฮะก็เรียกได้
วันนี้มากันสอง
อืม
ว่าเป็นฝีมือของคนไทยล้วนๆนะฮะที่ทำให้ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยสำเร็จออกมาได้
ครับผม ใช่
แล้วก็ถ่ายทอดสู่สายตาคนไทยทั้งประเทศนะฮะต้องเรียนถามทั้งสามท่านด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ
ครับผม
<laughs> ความยากง่ายเรื่องของการทำการ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็การกำกับภาพต่างๆออกมาเป็นยังไงบ้างฮะถามท่านนายกสมาคมก่อนก็ได้ฮะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนื่องเนื่องจาก มีความลึกซึ้งของบทพระราชนิพนธ์นะครับ
ครับ
เราใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเริ่มจากตีโจทย์ตั้งแต่บทบทพระนิพนธ์ก่อน
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเรามาดัดแปลงบทพระนิพนธ์นะฮะให้เป็นเรื่องราวทางการ์ตูน
ครับ อืม
โดยที่เรานำหนังสือการ์ตูนที่คุณชัยราชวัฒน์
ครับ อืม
ครับ
ฉบับที่เขียนเป็นสีนะครับการ์ตูนสีนะเล่มสีครับ
ครับ
เอามาเป็นต้นแบบ
อืม
ในการพัฒนาซึ่งทีม
อืม
งานเราใช้ทีมงานอยู่ประมาณสิบห้าบริษัท
ครับ
สองร้อยห้าสิบ กว่าคน
โอ้โ
ครับในการทำงาน
อืม
ฮ
ชิ้นนี้ครับ
อือฮึอือฮึ
บุคลากรเพียบเลยทีเดียว
นะฮะแน่นหลายคนเขาเรียกว่าเอาฝีไม้ลายมือเนี่ยมารวมกันนะครับนะฮะ
นะครับ ใช่เพราะแต่ละคนก็จะมีความชำนาญที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ยิ่งได้หลายคนมาเนาะ ก็จะได้ผลงานดี
อืม
ๆ แบบนี้ให้ได้ดูกัน
ถูกต้องมาถึงความยากง่ายของการกำกับบ้างดีกว่านะฮะเพราะว่ามันเป็นการขยับทุกๆขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างฮะสำหรับทั้งสองท่าน
ครับ
ช่วยกันก็ได้ครับ
ผมว่า ครับ
อ่ะให้อาจารย์นพเริ่ม
อ่ะ ผมว่าผมว่าความยากเนี่ยมันเริ่มเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เนื้อหาเลยทีเดียวว่าเอ่อกว่าเราจะสามารถสร้างเนื้อหาจากจากถ้าถ้าถ้าเราเคยเห็นเล่มการ์ตูนเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ครับ
เนื้อหาจะมีไม่มากนักนะฮะ
ใช
อืม
พอเราจะต้อง
่
เปลี่ยนมาเป็นเป็นแอนิเมชันที่มีความยาวรวมๆประมาณร้อยกว่านาทีเนี่ย
อืม
นะฮะก็ก็จะต้องมีการแบบว่าปรับปรุงไม่ใช่ปรับปรุงใช้คำว่าอะไรดัดแปลงเนื้อหาแล้วเพิ่มเติมเนื้อหาบางส่วนให้มันมีความสนุกให้มีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้น
ครับ อืมอือฮึ
นะครับอีกอันหนึ่งที่ผมว่ายาก จะมากๆเลยเกี่ยวกับเกี่ยวกับอันนี้ก็คือการทำงานกัน
ครับ
สิบห้า สตูดิโอ
อ๋อฮะ
ด้วยด้วยกันเพราะว่า แอนิเมชันปกติเนี่ยเราไม่เคยทำ
ครับ
ร่วมกันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะฮะเพราะนั้นก็จะเป็นการที่ทุกคนจะต้องนั่งเจอกันบ่อยๆ
อืม
มานั่งประชุมกันมานั่งตกลงกันในทิศทางเดียวกัน
ครับ อืม
แชร์สิ่งที่ในวงการแอนิเมชันเรียกว่า pipeline คือวิธีการทำงานร่วมกันนะฮะแต่ผลที่ได้ผมผมผมรู้สึก
ครับ
ยินดีก็คือทุกคนก็รักกันมากขึ้นในวงการ
<laughs> วงการแอนิเมชันร่วมมือกันทำมากขึ้นอย่างนี้
ร่วมมือกันแล้วก็รักกันมากขึ้น
เป็นผลพลอยได้ที่ได้มาจากการ
ฮะ
อ่าเป็นใช่ครับ
ทำงานร่วมนี้ ครับผม
ครับผมมาทางด้านนี้
ครับก็ในส่วนของเรื่องของการออกแบบเองเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าบ้านเราส่วนใหญ่ก็ไปพอพูดถึงแอนิเมชันก็จะไปแอนิเมชันญี่ปุ่นกันบ้างไปฝรั่งไป
ฮะ
ใช่ครับ
ต่างประเทศกันบ้างแต่เรื่องนี้มัน
อืม ครับ
ก็พูดตรงๆนะครับ ในทีมงานผู้สร้างเองเรามองว่าเฮ้ย
ครับ
นานๆครั้งจะมีโอกาสนะครับที่เราจะหันแล้วมาลองดูซิพัฒนาหาวิธีการทำแอนิเมชันที่มันมีเอกลักษณ์มันมีอะไรที่มันเป็นกลิ่นแถวๆบ้านเราบ้างนะครับในเรื่องของการออกแบบเองเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เลยผสมระหว่างไทยกับอินเดีย นะครับเพราะตัวในเรื่องจริงชาดกเนี่ยมันอยู่ที่อินเดีย
อืม ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ในรูปเล่มของคุณชัยราชวัฒน์เองเนี่ย
อืม
ในตัวรูปเล่มในหนังสือเล่มฉบับการ์ตูนเนี่ยก็มีการผสม ก็ดูก็จะมีกลิ่นของอินเดียกลิ่นของไทย เราก็จะ base จากตัวนั้น แต่เราก็มาประยุกต์มาออกแบบแล้วก็ให้มันดูรู้สึกมันทันสมัยร่วมสมัยกับวันนี้
ครับ อืม
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบพวก scene เมืองต่างๆนะครับก็เราก็พยายามที่จะออกแบบให้มันมี
ครับ
concept นะครับ เช่นอย่างเมืองหลวง
ครับ
นะครับ มิถิลาก็อย่าดูรู้สึกแหลมคมรู้สึกเป็นทองไปหมดนะครับอย่างมีเมืองนึงเป็นเมืองที่เกี่ยวกับศาสนาเมืองจำปากะ
อืม ครับ
เราก็จะออกแบบให้รู้สึกมนมนโค้งโค้งวัสดุเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับ
อืม
นะครับ การออกแบบ character ก็จะเห็นนะครับว่าตัวตัวหลักเองจริงๆเนี่ยจะดูแล้วสมส่วนเป็นฮีโร่นิดๆนะครับแต่พวกตัวประกอบหรือพวกตัวอื่นๆก็ดู
อะฮะใช่ๆครับ
relax เหมือนในเล่มเลยเหมือนในในการ์ตูนเลย เพราะว่า
อืม
คุณใหม่ดิษฐรเนี่ย
ครับ
ท่านก็เป็นที่ปรึกษาของเราท่านบอกว่าวิธีที่จะทำงานง่ายที่สุดในเรื่องนี้คือ
อืม ครับ
การไปเอาหนังสือเล่มนี้เพราะหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ฉบับการ์ตูนเนี่ย
ครับ
ก็ผ่านพระราชวินิจฉัย
อืม อืมครับผม
แล้วก็
อืม
กว่าจะทำออกมาเสร็จใช้เวลาหลายปี ก็จะเป็นบทสรุปที่อย่างน้อยเป็น guideline ง่ายๆให้เราที่จะดำเนินงานในการออกแบบต่อไป
ครับ อืมนะฮะ
อืมนะแต่จริงนะอย่างที่เห็นนะในแอนิเมชันเนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นบ้านเราอยู่
อา อืม
นะถึงถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าทางแบบทางยุโรปทางเนี้ยเขาพิกซ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำแบบว่าแอนิเมชันของเขาแต่ของเราเนี่ยแตกต่างนะยังเห็นได้ชัด
ครับ อือฮึ อืม
ยังมีกลิ่นอายของความเป็นบ้านเราอยู่จริงๆด้วย
ใช่ถูกต้องนี่แหละนะครับ เขาเรียกว่าเป็นลายเส้นคนไทยนะครับ
ใช
และแน่นอนว่าภาพยนตร์แอนิเมชันจะสมบูรณ์แบบได้
่
แล้วก็พวกเราคนไทยทุกคนเข้าใจได้ง่ายนะครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าต้องมาอยู่ที่ทีมพากย์กันแล้วล่ะนะฮะ
นี่แหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดตามเบื้องหลังนะฮะ
ครับ
ทีมพากย์นี่นะครับ นอกจาก เอ่อ เขาเรียกว่ามีการใส่อารมณ์ด้วย มีการทำให้ตัวละครเกิดมีชีวิตชีวาขึ้นมานะ
ยากนะ ท่าทางเนี่ย
ดูยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมครับ
ตัวแทนของทีมพากย์นะฮะ สำหรับอาชูเชาแล้วก็พี่ออมเป็นยังไงบ้างฮะกับเรื่องนี้
<chuckles> ครับผม
ให้คุณพ่อคุย
ครับผม
เป็นครั้งแรกนะที่พากย์แล้วไม่เห็นต้นฉบับ
อื
คือ
ม
เราพากย์ตามอารมณ์และโครงเรื่องที่ผู้กำกับต้องการคือมันจะไม่มีภาพอะไร
อ๋อครับ อือฮึ
อ๋อไม่มีภาพให้เราดูไปด้วยเหรอครับอาสุชาว
ที่เรามองเห็นเลยครับฮะแล้วก็จะเขียนเขียนตามเสียงที่เราพากย์
อ๋
อาจจะเป็นเรื่อง
อ๋อปกติ
อ
ที่ไม่ง่ายครับ
step เนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะฮะสุชาวใช่ไหมทำไม
ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึง step เป็นเป็นแบบนี้ล่ะครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าการทำแอนิเมชันเราต้องต้องได้เสียงก่อน และดี
อ๋อแอนิเมชัน
อ๋อ
บางครั้งเนี่ยเราใช้กระทั่งท่าทางของนักแสดงตอนเขาเขาเขาพากย์ด้วยนะมัน
ต้องให้เสียง
ครับ
เป็นไกด์บางอย่างในการ animate
อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราจะมีภาพเบื้องหลังให้ชมนะ
อ๋อ
เวลา เวลาทุกท่านพากย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ยืนพากย์เฉยๆนะครับ คือมือไม้อะไรต้องออก
ต้องมี react
เพราะว่ามันต้องสื่ออารมณ์ตรงนี้ด้วยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่คุณสินใจพากย์นะเท่ากับว่าคุณสินใจแสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ดูครับ ใช่ ใช่
ใช่ใช่
คือเรียกว่าพี่นกสินใจนี่มีร้องไห้มีอะไรด้วยนะเต็มที่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คือร้องไห้ร้องไห้จริงๆนะ
แล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ภาพยนตร์เนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบ ซึ่งทีมแอนิเมชันก็เอาตรงนี้ไปใช้ถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามีภาพเดี๋ยวเอามาดูเลยนะฮะ เพราะว่าทางเอ่ออาสุชาวกับพี่ออมจะได้อธิบายได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม มาครับ
นะครับ ก็เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นอันนี้จะเป็นเบื้องหลังของการพากย์ถูกไหมฮะ นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเมื่อเมื่อพากย์เอามาแล้วเราจะนำเสียงไปใช้ใช่ไหมฮะอาสุชาวครับ
ฮะฮะที่เขียนตาม
ตามเสียง
character ของ ผู้ให้เสียงครับ
ครับผมสำหรับพี่ออมเองบ้างล่ะครับนี่ฮะ
ดูพี่นก
พี่นกนี่จะออกลีลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคือเรียกว่าเมื่อออกมาแล้วจะได้เอ่อเห็นถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะนี่พี่นกสินใจนะฮะ ถ้าเกิดว่า มีเสียงขอเสียง
ว่ายน้ำไปทางทิศนี้เพื่อไปให้ถึงยังมิถิลานคร
ผู้กำกับอีกท่าน
อ๋อครับ
พวกท่านคิดว่าราชรถเสี่ยงทายจะสามารถหาชายในมิถิลานครมาไขปัญหาของพระบิดาเราได้แน่หรือ
อาวุธดาบที่พระโปลชนกแอบซ่อนไว้ภายในพระพุทธเจ้าค่ะ
จงไปในสถานที่ ที่ใจของท่านยินดีนั้นเถิด
มีผู้ใดจะไปนครการจะปากะบ้างไหม
เจ้าเป็นชาวเมืองไหนแล้วเจ้ามาเมืองการจำปากะทำไม
นะฮะเรียกได้ว่าหลายต่อหลายท่านมาร่วมมือกันสำหรับพี่ออมเป็นไงบ้างครับที่เรียกว่าเข้ามา ลงเสียงพากย์เสียงใน
จริงๆแล้วมันยากมากเพราะว่ามันควรจะมีพื้นฐานทางด้านการแสดงด้วยจริงๆแล้วเพราะทุกคนแบบแน่นกันมาก
ครับผม
ออมก็แบบ ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรทางนี้เท่าไหร่โชคดีที่มีผู้กำกับช่วยบอกว่าอยากจะให้อารมณ์เราเป็นยังไงแล้วก็ พอดีว่าพี่นกชายพากย์เป็นพ่อแล้วก็พากย์ไว้ก่อนก็คืออารมณ์ก็จะค่อนข้างช่วยส่งเราได้มาก
สำหรับ character ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆเข้าไปดูสำหรับ ตัวที่พี่ออมพากย์นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
พระศิวลีเทวีเป็นพระชายาใช่ไหมหรือพระหรือใช้คำว่าพระมเหสีใช้คำว่าอะไร
พระมเหสีก็ได้
ใช่เป็นเป็นพระมเหสีของพระมหาชนกค่ะก็ ว่าคือมันก็ทำให้เห็นว่าคนเราการที่อยู่ร่วมกันมีชีวิตคู่กันการที่ support คู่ชีวิตเราทำให้เขา ไปถึงจุดหมายที่เขาอยากจะต้องการทำ
ครับผมนะฮะและเรียกได้ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับกว่า สี่ ปีนะฮะที่แอนิเมชันพระมหาชนกจะสำเร็จออกมาได้เนี่ยทีมงานเขาเรียกว่าประชุมกันแล้วหลายต่อหลายส่วนมากมายนะฮะจนภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาทำให้จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่งเลยนอกจากจะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รับรู้ถึงเรื่องของเอ่อความเพียรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอยากจะให้น้องๆได้ดูกันได้ด้วยใช่ไหมฮะสำหรับน้องๆรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่อะไรแบบนี้
ครับก็ใน ตัวหนังเองเนี่ยพอบอกแอนิเมชันจะเป็นนึกถึงการ์ตูนเล็กมากแต่ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กโตขึ้นมานิดนึงนะครับมองภาพจะเป็นเหมือนหนังก็จะเป็นหนังเหมือนเขาเรียก Star Wars อ่าเป็น Star Wars เป็นอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นการ์ตูนที่เด็กเกินไปแต่เรามองเนี่ยจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเรามองว่า target ส่วนหนึ่งนะครับเป็น generation อีก generation เก่าๆที่เคยอ่านติดตามหนังสือการ์ตูนแล้วอยากดูการ์ตูนเล่มนี้เอาการ์ตูนเล่มนี้ว่าจากการ์ตูนที่เราเคยอ่านตอนเด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นหนังแอนิเมชันเป็นยังไง
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วก็
นี่
เหมือนคุณพ่อคุณพ่อพาลูกไปวัดใช่ไหมครับเหมือนกัน
นี่
อะฮะ
คุณพ่อคราวนี้ก็พาลูกมาดูภาพยนตร์
มาดู
ครับผม
อืม
นะครับได้คุณธรรม
ครับ
ได้ดูว่ามีความเพียรปรัชญายังไงเหมือนพ่อพาลูกไปวัด
ความเพียร อือฮึ
สอดแทรกความรู้เนาะกับ
นะครับ สอดแรกครับ
ค่ะ
คุณธรรม
เหมือนการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่ที่เด็กดูได้
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ต้องเรียนถามอาสุชาวเพิ่มเติมว่า เพราะว่าสุชาวเองก็สัมผัสกับเรื่องตรงนี้มาเยอะเนี่ย พอมาได้สัมผัสกับพระมหาชนกจริง ๆ ที่เราได้พากย์ เราได้มีความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ย อาสุชาวรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับความเพียร หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผม น้อยครั้งมากนะที่จะมาให้เสียง
ครับ
ครับ
ของคนอื่นที่เราไม่ไม่ไม่ได้แสดงเนี่ย
ครับ
แล้วผมว่าเรื่องนี้มันมีประโยชน์สำหรับ คนในยุคปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งได้อะไรมาง่ายๆไม่ต้องใช้ความเพียรไม่ต้องใช้ความพยายาม
อืม ครับ
ไม่ต้องใช้การอดทนใช้การรอผมว่า
ครับ
มันสอนเราครับ
อืม นะฮะ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าข้อคิดที่ได้นะฮะจากการไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าหลายคนทีมงานทุกท่านนี่ก็เรียกว่า เอ่อ ตั้งหน้าแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย เอ่อ เข้าใจได้ง่ายๆนะฮะ
ครับ
มาเป็นแอนิเมชันเป็นการ์ตูนนะครับ สุดท้ายเลยนะสำหรับทางสมาคมแอนิเมชันเองนะฮะ อยากจะให้คนไทยทั้งประเทศได้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างฮะ
เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็จะสอนหลักๆเนี่ย คำสอนของของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะมีอยู่สามเรื่องด้วยกัน คือเรื่องของความเพียร เรื่องของกำลังกายที่สมบูรณ์ และเรื่องของสติปัญญา
อืม
นะครับก็มีสามเรื่องนี้เป็นหัวข้อหลักเป็นหัวใจ แต่จริงๆแล้วในบทพระราชนิพนธ์เนี่ยจะลึกซึ้งมากกว่านี้อีก
ครับ
ต้องค่อยๆ คนทำเองเนี่ย ก็แบบกว่าจะกว่าจะรู้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าเหมือนกับ
ครับ อะฮะ อืม
basic เนี่ยสามเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักในเรื่องในหัวใจของเรื่องนี้ครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
เราผู้กำกับทั้งสองท่าน
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ <chuckles>
อืมผมว่า อย่างที่อย่างที่คุณโตกล่าวไว้แล้วครับ ก็คือ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ถ้าเราดูเผินๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นความเพียรขึ้นมาเป็นหลักแต่จริงๆมีความสอนอื่นๆ
อือฮึ ครับผม ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องใช้สติปัญญาการที่จะต้องอ่าเขาเรียกว่าใช้ความดีในการดำรงตน
อือฮึ
เพื่อที่ให้อยู่ในสังคมที่ดีได้
ครับ
มีมีคำสอนเต็มไปหมดเลย
ครับ
อืม
นะครับ ทั้งเรื่องเลยแต่ว่า เราก็แล้วเราเชื่อมั่นว่า ในคำสอนเยอะๆเนี่ย ชมแล้วสนุกด้วย
อืม นะฮะ และแน่นอนที่พิเศษสุดเลยนะฮะสำหรับการ์ตูนแอนิเมชันพระมหาชนกนะครับ
ครับผม
ทีมงานผู้สร้างทีมนักพากย์นะครับ เรียกได้ว่าได้ เอ่อ เขาเรียกว่าทุกกระบวนการนะฮะผ่าน พระราชวินิจฉัยนะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองด้วย
ใช่
ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอทุกท่านได้ทราบนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับเอ่ออย่างที่เมื่อกี้เรียนว่าเราเริ่มต้นทางเนี่ยมาจากหนังสือการ์ตูนนะฮะแต่ว่ากระบวนการใน
ครับ อืม
process ต่างๆเนี่ยมันมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ
เราก็ต้องส่งไปให้ท่านมีพระบรมราชวินิจฉัยลงมา
ครับ อือฮึ
ซึ่งพระองค์ท่านก็ทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองเลยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วในในบางส่วนเนี่ยท่านแก้มาเลย
นี่
ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกท่านแก้มาเลย
อืม
แล้วท่านก็
ครับ
โอ้
ท่านก็ วินิจฉัยมาด้วยว่าควรจะเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้
อ๋อนี่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีฉากหลายฉากที่เราก็
อืมครับ
ดัดแปลงแล้วก็พยายามที่จะใส่ ความเรียกว่าความเป็นหนังอะไรเพิ่มเข้าไปบ้าง
ครับ อือฮึ
มีเรื่องของเอฟเฟกต์ที่หรือเรื่องของฉากการต่อสู้หรือเรื่องอะไรที่อยู่ข้างใน
ครับ
ครับ
อือฮึ
นะครับ ที่แอบใส่เข้าไปตอนแรกก็นึกว่าสงสัยอาจจะไม่ผ่าน
ครับ
นะครับ แต่ก็สุดท้ายก็มีพระบรมราชวินิจฉัยออกมาก็โอเคครับใช้ได้
ครับ
ชอบ
ครับชอบ
อืม
นะครับผม
ครับ
นะฮะ นี่ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะฮะของทีมผู้สร้างทีมนักพากย์นะฮะรวมไปถึงคนไทยนะฮะประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับที่จะได้รับชมเรื่องราวดีๆนะฮะที่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในเรื่องของความเพียรความอดทนนะฮะและในเรื่องของการใช้สติปัญญาด้วยนะครับอยากจะให้ติดตามชมภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันนะครับสุดท้ายนะฮะเข้าฉายเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะหลายท่านจะได้ติดตามกัน
อืม ครับ ครับ ครับผม คุณผู้ชมจะสามารถชมได้กัน
ครับ
จะมีฉายอยู่สองแบบนะครับก็คือบนในโรงภาพยนตร์เนี่ยจะมี
ครับ อือฮึ
ครับผม
สองรอบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ หก ธันวาคม
ครับผม
นะครับในเครือเมเจอร์สามารถติดต่อรับบัตรได้ที่กรมประชาสัมพันธ์
ต้องมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
อืม
อ่าอันนี้ดูฟรี
ฟรีครับดู
ฟรี
ใช่ครับ
ฟรีครับ
นะฮะ
ครับ
นะฮะดูฟรีนะครับ
แล้วก็จะมี
ครับผม
ถูกต้อง
จะมีฉายบนโทรทัศน์
อืม
ครับตั้ง
อืม
นะครับ
ในโทรทัศน์นะครับเป็นวันที่หก เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
นะครับก็โปรแกรมก็แล้วแต่สถานี
อ่าสามวัน ครับ
อืม
ก็จะไม่ตรงกันดัง
ผม
ครับผม
นั้นวันวันวันแรกดูเช้าวันที่สองเช้าไม่ว่างอาจจะไปดูของช่องอื่น
ครับ
อ
อ่า
นะครับ
า
ได้
แล้ววันที่สามก็มาดูอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะสลับกันออกนะครับ
ครับผม อืมนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันดีๆหนึ่งเรื่องนะฮะที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจถึงเรื่องของความเพียรนะครับเรื่องของความอดทนแล้วก็การใช้สติปัญญานั่นเองนะครับสามารถติดตามได้นะฮะหรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับในการติดตามชมนะครับนอกจากโรงภาพยนตร์แล้วในสถานีโทรทัศน์ทุกๆช่องนะฮะก็สามารถติดตามได้สำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนกนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะทีมผู้สร้างขอบคุณทีมนักพากย์นะฮะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณ
นะฮะ ขอบพระคุณครั
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
บ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ พลาดไม่ได้ทุกการติดตามสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนก
นี่แหละครับผม ใช่ดูได้ง่ายนะมีสามตอนด้วยกันเนาะ
นะฮะ อืม
หลักๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วเรื่องของความเพียร
ใช่ครับ
นะความพยายามยังมีเรื่องของสติปัญญาต่างๆด้วย
ถูกต้อง ครับผมและสามารถติดตามได้ใน
ไปติดตามดูกันครับ
AMARINTV นะฮะวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็รวมถึงวันที่แปดด้วยนะฮะ ส่วนเวลาและวันออกอากาศคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของ AMARINTV รวมไปถึงในสปอตโปรโมทด้วย
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วนะครับจะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะฮะใครที่ไปดูในโรงภาพยนตร์มาแล้วไม่เต็มอิ่ม
อ่า
นั่งดูหน้าจอ AMARINTV ได้อีกเลย
ใช่แล้วรอติดตามกันละกัน
นะฮะ ถูกต้องนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันพ่อแห่งชาตินะฮะแล้วก็เรื่องราวของวงการบันเทิงที่เรานำมาเสนอกันด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
ก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ APOP นะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับผมเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงตรง
อืม
นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยกับแหล่งข่าวบันเทิงดีๆแบบนี้ครับ
ใช่แล้วนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในเที่ยงวันจันทร์นะครับรวมไปถึงอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะฮะรายการ APOP สุดสัปดาห์กับน้องซันนี่ของเรานะฮะ
อ่ะ ครับผม
เที่ยง สี่สิบห้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับติดตามกันได้นะฮะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ